භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා කුරුසු විහෙරති කම්මාස්ස ධම්මං නාම කුරුණං නිගමෝ. තත්‍රකෝ භගවා භික්ඛු ආමන්තේසි භික්ඛවෝති. බදන්තේති තේ භික්ඛු භගවතෝ පච්චස්සෝසුං භගවා ඒතදවෝච.
แต่ว่าตัวนั้นมันก็บ่เป็นของอัศจรรย์ปานใดดอก ก็คือเพิ่นว่าคือครูบาอาจารย์ว่านะ
සත්තානං විසුද්ධියා ශෝක පරිද්දවානං
ก็เฮ็ดยากคือบ่ยากนะ ตัวมันยากเฮ็ดจั่งใดคนที่ ประพฤติปฏิบัติ
සමතික්කමාය දුක්ඛ දෝමනස්සානං
นะ วัดใดเฮ็ดให้คน
අත්ථගමාය ඥායස්ස අධිගමාය
จำศีลได้ปฏิบัติธรรมได้บ้านใดนะ เฮ็ดสร้างคนหรือว่าฝึกคน
නිබ්බානස්ස සච්ච කිරියාය යදිදං
รณรงค์มาเข้าวัดฟังธรรมจำศีลได้
චත්තාරෝ සතිපට්ඨානා.
วันพระวันศีลอาตมาว่าจะเป็นของอัศจรรย์อยู่เด้ เนาะ เฮ็ดได้ตัวนี้ว่าสิอัศจรรย์ก็สร้างศาลาสร้างโบสถ์อยู่เด้ เป็นของเฮ็ดได้ยากนะตอนนี้ สมมุติบ้านเฮาเนาะมันต้องโพดออกมาซะ อย่างขี้ลายก็จัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซะเอาไว้เฝ้าเฮือนจัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันพระเนี่ยเรื่องเด็กหน่อยนะ ว่าก็สิเป็นของอัศจรรย์อยู่เด้ อืม วันนวาสัก ทานสัก ถึงวันพระวันแตกมาจำศีลนะ บ่มาเพิ่นมือก็มายังแมลง ตัวนี้โอ้คือสิคักเว้ยอาตมาว่า มีค่ากว่าบทสละ อันนี้ตัวนี้ได้ เฮ็ดจังใดไม่ออกสิเปลี่ยนไปได้ คิดซอยกัน ก็วนมาอย่างมาอย่างดอกอย่างมาศึกษาปฏิบัติ อืมนี่แหละมันคิดจังได๋สิแก้ความเห็นเขาได้ คิดจังได๋เขาสิเปลี่ยนความเห็นให้เขาคิดได้ ค่า ตัวนี้อาตมาว่าก็สิเป็นของอัศจรรย์ มัน มัน มันได้มาเฮ็ดบ่ได้แล้ว แต่ว่าบ่ได้ยินข่าวเว้ยวัดบ้านใดที่ว่าคนเข้าวัดได้หลาย <laughs> บ่ได้ยินข่าวเนาะ คันว่าหลายก็บ่พอเครื่องเด้บ้านว่าหลายก็ได้ บ่พอเครื่องบ้าน อืม พระขอมันก็หลายบ้าน อืม หลายก็ยังบ่หลายเลยบ่หลายถือว่าบ่หลายดอกคันมาเฉลี่ยเบิ่งคน บ่แม่นหลาย บ่ถึงเครื่องซ้ำ อืม สิบหลังคา มาแต่วันพระ ตัวนี้ที่ตัวคนเฮ็ดได้ยาก ตัวสร้างได้ยาก บ่มาจำศีลก็มายามมื้อแลงสำบัดสวดมนต์ ได้ให้อยู่
สวดมนต์แล้วก็เมื่อ นั่นเป็นว่า
<laughs>
ให้โอกาส
อืม
ปัญหา
มันค่าหยังมันไม่ออกว่า นี่ว่าค่ายากยากแนวใด อืม
ใจว่าก็บ่ได้ยินได้ฟังนำแน่ได้ยินได้ฟังก็บ่เข้าใจเท่าใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นฮู้ ก็เลยเพิ่นบ่มา
อืมพยาการจะว่าค่าหยัง เขาบอกว่าค่าหยัง
ค่ะ ไว้บางคนเพิ่นก็ว่าจะไปได้
ฮะ ทิตะว่าเขาค่าหยังทิตะ มีความคิดอยู่ว่าเจ้าเบิ่งออกอยู่บ่ ทิฏฐิมันน่ะ <laughs> แม่นแล้วเว้ย ทิฏฐิความเห็นบ่คือกัน จังว่ามันโอ้ยแนวนี้มันก็เป็นตะเบิดแล้วทั้งพระขี้คร้านนึกกันมันพระขี้คร้านเบานะ <laughs> อยู่ไผอยู่มันไปบัดนี้สบาย
บางคนเพิ่นก็ว่าไปเนี่ย
นั่งเจ็บขาเจ็บแข้งไปทรมานเจ้าของบาป แต่คือคือของเขาเนาะ
แต่คนผู้บ่อันนี้ก็บ่เข้าใจแม่นคนเจ้าแล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้วก็ยังเขาเร็วเนี่ยเป็นฝ่ายเร็ว
แต่คนเว้าสั่นมันหลาย คน บ่เว้าไปนำมันมีน้อยมันก็เลยสิบ่ได้
อืม
คนคิดที่คิดว่าไปสั่นเป็น
พระก็เลยสร้างห้องเถาะ มาจังใส่บาตรให้กิน <laughs> แล้วไปกันแน่นอนเบิดแต่บาด
โอ้โหแล้วแหละ
เถื่อก็ขึ้นที่เดิมเถื่อสร้างห้องเถาะ <laughs> ขึ้นไปขึ้นมาคนก็ว่าให้ตอบแทนกัน คือเห็น บุญคุณกัน บ่นั่นเลย แต่ว่าอยู่สบายเลยกันเป็นแนวก็ได้แต่เบิดนะต่อไปเบิด ต้องเฮ็ดหยัง อยู่แต่พระพระก็อยู่แต่พระ โยมก็อยู่ไปตามภาษาโยมแล้วแต่บ่ได้สิไปสิมา บ่มีการพัฒนาบ่มีการอิหยังกัน
คือทางบ้านเดียวนี่ก็ ก็บ่หลาย ก็ไหนแห่งใหญ่ก็ท่านนี่ก็บ่จักบ่ถึง สามสี่คนห้าคนได้เลือกตัวนั้น
อืม
อยู่แต่พระ ออกก็คือ
ต้องออกกฎหมายบังคับคือศาสนาอิสระคำว่า ผู้ใดบ่ไปตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ออกเบิด ปานนั้นจัง เออ
ผู้ใดบ่ไปตัดสิทธิ์ออกบ่ให้มีสิทธิ์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นสิไปอยู่
นั่นแหละ บอกอิสลามเขาจะแนวตัว ตัดสิทธิ์มันย่านเสียสิทธิ์เข้าไปที่บาท
คือเลือกตั้งคือแพ้
ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดซะเป็นหยังน่ะ เฮ็ดเฉพาะบ้านเฮาซะก่อนนะ ตัดสิทธิ์ เงินล้านก็บ่ให้เอาแต่บ่ได้ว่าไปวัด <laughs> ให้น้อยก็หมู่ มันผู้ค้านสิหลายกว่าติเนาะ ผู้เห็นนำติล่ะ
ว่าไปความเห็นสิแท้
อืม แต่ว่าผู้นำเข้มแข็งสิได้อยู่เด้เฮ็ดเฉพาะบ้านเฮาซะก่อนบ่ต้องเอากฎหมายประเทศดอก
ผู้ใหญ่บ้านยังบ่ไปฮอดวัด
ผู้ใหญ่บ้านยังบ่เข้าวัด มันยากตัวนี้ติล่ะ ต้องเอาเมบานนะ เมไม่ออกลงเมบานเพราะกันคัดเลือกเลือกเอาเมไม่ออกเป็นเมบาน ยากอีกแล้วเป็นก็ได้ วันนี้มวัดแห่งให้บัดนี้ เป็นเมบาน เขาก็บ่เลือกสำดอกน้องเทื่อ อืม แต่ว่ามองไปแล้ว เป็นตะเบิดดีๆเลยศาสนาเฮาเนี่ยว่ะ เป็นตะบ่ยืนบ่ยาว เบิ่งเบิ่ง เหตุการณ์ พระก็เสยโยมก็เสยไปเสยมันอยู่นะ มีน้อยวัดได้ที่ มีการรณรงค์ ชักชวนกันไม่เมื่อยมันเลยบ่อยากชวน อาตมาหูจักแล้วเป็นยังพระบ่ดนๆเพิ่นยังบ่ฮู้สาโยม <laughs> ดึงไปดึงมาเมื่อยก็เศร้า <laughs> อยู่แต่ใจของ แต่บิณฑบาตกินกันแล้ว บิณฑบาตฉันกันแล้วไปอยากเป็นในสร้างหัวเขา หาแต่ไปสวดกุศลาตอนตายก็พอ สบายบัด อาตมาก็ย่านคิดแนวอยู่ต่อไป ยังระวังความคิดอยู่เด้ มันอยากเป็นส่งนั่นตัวสมพ่อเพิ่นบ่อยากหัวซาไผฮอดก็พากำเนิดไหนเอาไปเอามาบ่อยากสอนไผ เดี๋ยวแต่สิอยู่เดี๋ยวแต่สิไป เป็นแนวไอ้ตัวบ่ดนๆ คือคันเพิ่นบ่คิดถึงประโยชน์ศาสนาเพิ่นสิบ่เฮ็ดนะมันเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว อยู่มีความสุขสงบไปมื้อมึงมื้อนึงมื้อนึงก็เอานะ แต่ว่าเสื่อมในบัดนี้ วันใดเป็นแนวเสื่อมเดิมเสื่อมทั้งโยมทั้งพระ
เสื่อมและขนาดบ่มีผู้บอก
เดี๋ยว
บวชก็บวชอยู่ไผอยู่มันผู้อยากศึกษาก็ศึกผู้บ่ศึกษาก็แล้วแต่สิเฮ็ด
โยมไปวัดก็บ่บอกเรื่องศีลธรรมคุยกันไปธรรมดาแล้วก็เมื่อ
มันก็เลยเสื่อมเลยฮู้ว่าผิดว่าถูก
คือสิเบิดเร็วอยู่แนวนั้นก็ได้
พระเณรก็อยู่ไผอยู่มันกุฏไผกุฏมันบิณฑบาตมาฉันข้าวแล้วก็นอนนอนลุกนกเม็กเป็นไปเลย มันก็เลยบ่เป็นระบบ มันก็สิเสื่อม บวชตอนใหม่ๆก็บ่ฮู้ บ่มีผู้สอน ก็สอนก็ก็ บ่เชื่อผู้สอนก็คร้านสอน แล้วแต่สิเฮ็ดก็
สิ
เฮ็ดไปไผไปมัน
สิเบิดได้เร็วนี่ล่ะคือเป็นทรง เฒ่ามาแน่ก็เมื่อยที่ครูบาอาจารย์ก็ได้ไม่อยากน้ำเขาแท้เขาว่า อยู่แต่ใจคล้องก็บ่แห้งแล้วบัด จังว่าไปคุยกับหลวงพ่อเลื่อมมัน ตื่นมาเทศน์ผู้ลำทิพย์ ผมบ่ไปแล้วนะเพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลนำบ่ นัดประชุมพระสังฆาธิการพระเจ้าคณะตำบลพระยาไปใส่กับไปมันมามันโซ่มันเจ็บบ่มันมา ยังสิตายอ่ะ โอ้สายังมันนะ แต่เฮาก็บ่แห้งแล้วเว้ยเพิ่นนะ อยู่ เอาเจ้าของมันนะ ไม่ออกมาได้ยังเมื่อ
ย่าย่ามันคือคือเรา
โอ้ยมันขมวนธรรมจัก เบาคนที่ศพ แม่นเด้อหูโตบ่ดี โอ้เพิ่นบวชดลเลยเนี่ยนะ
มันอันนั้นเสียงคนเฒ่าเสียงคน
เถระใหญ่เลยนะ ดองรุ่นน้องพ่อเหลี่ยมหมดเลยนะ กะเกี่ยวกับ บุญวาสนา ม่วน แต่ก็นักฟังดีๆนี่ ในคติจากเพิ่นยังได้ไม่ออก แต่เราคิดแนวมันก็บ่เป็นคิดถือเด้ คือเรามีความ คิดอยากฟังผู้เฮามักนะอยากให้เทศเพิ่นอยากให้เทศไปตามเฮามักนะ เฮาบ่ได้ฟังเอาเอาธรรมะเป็นธรรม อาตมาเปลี่ยนความเห็นตัว องค์ใดบ่มักพยายามฟังนะ ฟังองค์ที่บ่มักใจของมันจะเกิดความ ต่อต้านนะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านเกิดอารมณ์หลายอย่างได้ ตอนฟัง มันสิพุ่งกันว่า ตีจังสันตีจังสิขึ้นไปสารพัดละ แต่มันเป็นแนวนั้นเฮาบ่บ่ยากให้ฟังเทศน์เจ้าของบัดนี้ เอาสติหูความคิด คิดไปยังหู ว่ามันไปนำ เตือนไปนำสอนมันไปนำนะ เพื่อว่าเทศน์ให้เจ้าของฟังเป็นแนวนั้น แต่บัดนี้ก็คือแนวนั้นมันกลับได้ประโยชน์ได้บางอย่างคนบอกไปบอกจังซั่นละ แต่เป็นขอธรรมก็ไม่ได้ ฟังไปโอ้มันแม่นความเพิ่นมันก็มีอยู่เด้ เฮาบ่ได้ฟังเอาม่วนนะฟังเอาขอธรรม เพิ่นก็บอกมาจากใจเพิ่นละสุดเปิ้นมีกันนั่นล่ะ เอาไป เอาค่อยๆนะ ก็ได้ดีก็มีตัว เฮาทำใจมวยไป มีความหงุดหงิดมีความบ่พอใจ ในผู้เทศนะ บ่ต้องไปคิดหลายสักแต่ว่าเสียงไปก็เบิ่งใจเฮาบัด เบิ่งใจเฮามันคิดขึ้นมาจังใดจังใด มันเป็นบุญเป็นกรรมของเพิ่นเด้มันมี มาส่ำนั้นแต่เพิ่นบวชได้โดนต้องเพิ่นดี โอ้ถืกมันบ่ถืกใจเฮาเดี๋ยวมันถืกถืกเพิ่นน่ะนะ เพิ่นตอนเพิ่นอยู่จักองค์บ่หลายองค์ดอกก็ตามมาย่างไป คือเฮาอยากได้อยากปรารถนามีความปรารถนาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทำความปรารถนาของเฮานะแต่ว่าเป็นธรรมะสิ จำบ่ลืม จำบ่ลืม จำบ่ลืมเลยตอนนี้ก็ได้ ถ้าสมมุติยังบ่ลืมแต่ว่าก็เอาอโหสิกรรมนั่นล่ะ คือว่าหัวคือผิดนั่นล่ะคือสร้างเพิ่นนะ จริงๆมันก็บ่ถือของเพิ่นนั่นล่ะ ก็ได้ไปขอขมาเพิ่นนั่นล่ะว่า มันบ่เศร้าขึ้นก็เลยไปขอขมา ช่วงแหละ ปล่อยให้เป็นเรื่องกรรมเรื่องเวรของไผของมันไป ทำไมน่ะมาไปพักน้ำเพิ่น ของเพิ่นอยู่ในน้ำเนาะ มองหันเป็นเกาะเด้มองเพิ่นอยู่เป็นเกาะ ย่างก็ไปพักน้ำเพิ่น อยู่โดนเติบอยู่ไปก่อนปีนั้น เพิ่นก็บ่ค่อยมีคำสอนหยังปานใดดอก เอาคือเว้าหั่นละ เอาบ่พ้นที่ศพก็ว่า เออเอาอ้อยๆเอาก็พากันนี่กันเด้ซ้ำนั่น มันยังหลาย แต่แนวเพิ่นดีเพิ่นเดินจงกรมเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นได้ล่ะ นี่เห็นเหตุประจำอยู่หั่นก็ได้ นอนดึกอยู่คือกัน ย่างอยู่กุฏิเพิ่นนะ ออกก็โยมก็คือกันบอกซ้ำนั่นละ มานี่อาตมาหอดมือสิสีศิลาเพิ่นนะ ศิลาเพิ่น แต่ว่าก็ขี้ข้านย่างกลับมานะย่างกลับมาทางนั้นทางผีนะเพราะน้ำออกเนาะ ย่างกลับมาทางผีมันได้โค้งไกล ใจจะข้ามน้ำไปทางพุ่นนะ เออข้ามน้ำแต่ต้องขี่เรือนี่เพิ่นก็มีเรืออยู่ดอก เออครูบาอย่างนั้นก็ว่าสิไปส่งนะสิส่งข้ามน้ำมันบ่ยากว่าซั่น เพิ่นหูท่านไม่จังได้บุญอีก ไปขอเพิ่นว่าสิเมื่อ เออถามสิเมื่อเมื่อใดสิไปเมื่อใดไปเมื่อนั้นเมื่อนี้ก็บอกเพิ่น เออไปก็ไปเพิ่นว่าได้เพิ่นย่างกลับไปเพิ่นละเพิ่นว่า ย่างกลับไปทางมาเพิ่นละเพิ่นว่า ย่างเด่นไปเพิ่นว่า จังเห็น จังมีความอดทนเพิ่นว่า โอ้คือเบิ่งหนึ่งก็จังมีเมตตา มันมาคิดว่าเขามันก็ขัดใจเฮาดีอยู่ ขัดใจเฮาดีเพิ่นเวทต้องความรู้สึกเฮานะ แต่บ่ลืม ที่บ่ลืมแล้วก็คิดว่ากูสิบ่มาจักเทื่อวันนี้ แต่เพิ่นก็ดีหรอกคนสอนเฮาเนี่ยก็ดีอยู่แต่ว่าคือว่าสิบ่ไปจักเทื่อวันอยู่ ใจเฮาอะนะ เพิ่นจะเพิ่นอยากสอนเฮาหรือมันเป็นจังได๋หมู่จักแต่ว่า ความรู้สึกมันเกิดนะ แต่ได้เห็นกิเลสหลายเลยตอนนั้นเห็นทิฏฐิมานะเห็นความรู้สึกของมันต่อต้านมันบ่ยอมรับโอ้ยแต่บ่ทุกข์เลยเนาะแม่ออก คือแนวทุกข์เว้ยอาตมาจนไปขอขมาเพิ่นแล้วจังแล้ว เพิ่นธรรมดาอยู่ บ่มีหยัง เฮามันป่วงไปเองตัวนี่ว่า เลยหูจักโอ้อุปนิสัยครูบาอาจารย์นี่มันบ่คือกันตัวนี่ว่า มาอาจารย์องค์หนึ่งว่าเนี่ยไปพักน้ำเพิ่นอยู่ทางศรีเมืองใหม่เพิ่น เปลี่ยนย่างไปนั่นก็ไปสูตรนึงนั่น เบามันบ่เป็นผลที่ศพแต่มันถือกายที่ศพ เออเขาเป็น หอกว่ามันลาวแล้วลบบ่ท่านก็เจ็บคือกันเบาพัวพัวพัวเลยเบาแห้งเสียงดังนะ เออเขาบอกไปคอยใส่โอแห้งหนึ่งโอ้ย ไปปีนั้นว่า ย่างไปไปกราบ ไปกราบ เอากันเลยเลยไปกราบอะไร วันนี้มันนี้มันมันคือนั่งเทิงพี่เพิ่นว่า บวชนาไปให้นั่งเทิงกับเพิ่นนะ ยังเป็นเตรียมตัวว่าท่านยังเป็นขืนนั่งเทิงน้ำมัน เออคือถอกหน่อยเป็นแนวดอกเลยว่าคือไปนั่งเทิงเฮียงเพิ่นนะ หน่วยบนบวชดนแล้ววันนี้เพิ่นว่า เมืองส่งเพิ่นว่า แต่แค่นี้มีสติ เลยโอ้ทำกบวช ก็บอกท้ามหน่อนท้ามนี่ไป เลยไปส่งน้ำ ไปส่งน้ำมาทำบัตรกันเด้อเพิ่นว่า ทำวัดหกโมงบ่ โตไปมันก็เมื่อยเนี่ยหิวน้ำเนี่ยมันก็ ทันน้ำปานะประมาณบ่ายสาม ใส่เต็มที่แล้วน้ำปานะคนเมื่อยเนาะ บ่คือที่ว่าจะมีกิจกรรมอย่างพิเศษ ฉันน้ำปานะแล้วประมาณ ห้าโมงกับพานั่งสมาธิ นั่งสมาธิแล้วทำวัดแล้วบาดนี้ เทศต่อเลย หมอยลุกไปใส่ เทศนั่งเลยอยู่แล้ว หกทุ่มไม่ออก จังได้ลุกนะ ปวดเยี่ยวก็บ่ได้ไปแล้วโมเขาพาลุกไป โมลูกศิษย์เพิ่งนั่งมิดอิงติ่งอยู่ ตายได้ว่าแน่มองหน้ากันไปกับโม เทศแบบไม่สองว่างสิลุกเลยนะ สิลุกไปไปเยี่ยวมันยังไม่สองว่างเลยมันติดพันนะทำมันขึ้นแห้ง จักเบายังแหน่โมโหเหลืองเลยไม่ติดอยากอยากลุกอย่างเดียว นั่งไปจนเศร้าปวดเหี่ยวก็ได้ หกทุ่มแล้วเมื่อนั้น ไปไปคนมา ไปหอกันนอนเลยแล้วนอนก็บ่หลับดอกมันสลดสังเวชเจ้าของตายบ่เมืองบาดเดียว เมื่อยเบิดอืม อยู่หัน ยังมือเศร้าบาดนี้ ไปบิณฑบาต กลับมาสันอีกได้บาดนี้ สันนี่ก็บังคับอีก อืมสันไปแป้งลุกเลยเด้ ยิ้มมายิ้มมาสร้างกันตีละข้างลุก ให้เนี่ยถามพาคนบอกดวงนาอยู่นี่มีกติกาอะไรเผาสันเด้อก่อนนะ ว่าแต่มันเริ่มลงมือโดดเด้อก่อนนะมันต้องไปฟัง ใจเลยซกมวยเลยนะ เมื่อนั้นก็แค่ในเตรียมตัวไว้เอาน้อยนะ วัดพอดีแป้งพอดีโอ้ บีบแห้งเลยวะ เทศดูเดือดขนาดเลยเบาแห้งเบาดัง น้องพอนั่นก็ได้ บ้านนี้หอดมือมาว่า <coughs> สิเมื่อ สิเมื่อ สิย่างไปต่อนะสิมาวัดพระโพกบ่ เมื่อสิมา เพิ่นก็สิเข้าเมืองพอดี น้องพอนั่นก็ได้ ตัวก็ยันเป็นคือเก่าก็บ่ขอแล้วบ่ขอมานำแล้ว น้องพอผมสิได้ล่าเด้อมื้ออื่นว่าพอดีผมสิไปเมืองอยู่เพิ่นว่าไปนำกันเพิ่นว่า อาตมาก็เลยบ่บ่ไปดอกสิย่างไป อัน ตามภาษาเนี่ยดอก ขึ้นเลยไปปั๊บ ยังไปนำกันไปนำกันมันบอกอยากสอนอยากเลยเอาใหญ่เลยปีบักโดนนึงเว้ย คนที่ไปส่งนั่งสิท่านั่นท่าไหนอยู่จังใดเอาเผา หวยแนวนี้ก็บ่ถือตัว ได้มาน้ำเพิ่นตัว ใส่สิฮอดว่าพวกคนเว้าแนวใหม่ว่ะเว้าเปลี่ยนอารมณ์ไป เอาดีดีบัดนี้เอาดีผิดปกติแห่งนะ ความรู้สึกที่ต่อต้านนี่มันลดลงหมดบาดคนเบาแนวเนาะ เบาหลายๆแนวตอนครูบาอาจารย์เนี่ยใจเฮาลดอ่อนลดหย่อมมัน เบาคือจังคนละคนเลยนะ เบาเหตุเบาผลที่เหตุจังสันจังสันนี่กับเฮานะอธิบายออกมาเบิดบาด เข้าใจเพิ่นโอ้ วันนี้แต่เพิ่นสอนเฮาแบบนี้ก็มีตัว เป็นการสอน นี่คือหอดเพิ่นอยู่นั่นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นสอนอีกแบบนึงนะแต่เพิ่นตายละ บุญกรรม อุปกรรม สร้างมาบ่คือกัน เฮาไปอย่างประเทศม้วนพอได้หัว คือว่าหมู่เสียมัก ก็เลยขึ้นหลายบัด โอ้ยคนอยู่มาได้แต่สิหอดปันมันธรรมดาเลยเทศจังได้ก็ฟังไว้ท่านเว้ย สำคัญคนอยู่ในดนนี่แล้วย่อมเพิ่น จังได้กับใครก็พาบวชไม่เทศนะ ออกไปนี่ก็พอฟังนะ คือมือเดี๋ยวว่าคือเนี่ยมันโดดทำบาย ไปฟังพระเทศก็สบายใจ เทศเทศเองแห่งคักจะหัวใจว่ามันยากการเทศมันยากที่เทศให้ถือใจคนเทศให้คนศรัทธาโอ้มันยาก คนเทศใดโอ้จะมันดีได้ไปก็ได้เบาได้มีคนฟัง ก็คนบ่สึกนี่แหละ แต่เฮามันมีความตั้งใจเป่าตั้งเป่าไว้จังหนึ่งไปจังหนึ่งก็เลยผิดหวัง พอสมควรของเพิ่นแล้ว แต่ส่วนมากอาตมาฟังจำได้เกือบเบิดนั่นละวันครูบาอาจารย์มันเห็นฟังมาดูไหมตั้งแต่บวชมา <laughs> สมัยนั้นองค์ก็ไปข้องข้องเก่า ไปแนวเก่าเรื่องเก่าลักษณะเก่า แต่ก็ฟังด้วยความเคารพซื่อๆเคารพในธรรมเพิ่น แต่มันก็บอกว่าหลายแนวเด้ มีก้อนเดียวนะเว้า ของธรรมะเนาะไหนซ้ำได้หูแนวไหนก็บอกไปแนวนั้น นิมนต์หลวงพ่อเศร้าสักหน่อย สิได้ฟังก่อนใหม่อยู่จักสิขึ้นอยู่จัก มันจะมาไหนไม่ออก นี่ผู้ไปอนาถนาแนวนั้นนะ เขากาขาน้อยเขาว่าเว้ย ขาน้อยบ่ได้ยินนะ เสียงหลวงพ่อบุคคลที่ศพ ข้านไปไกลขมาดนะเนาะ ก็สิเปลี่ยนดีลาอยู่หมดจังได้เฮ้ยอาตมาเห็นเพิ่นหายที่หนึ่งได้ไม่ออก ไปงานวัดเพิ่นนี่ละปีนั้น งานทรงบุญปฏิบัติธรรมเพิ่นนี่ละ แต่ว่าคือตึกซะนอตึกซะนอตึกซะนอ เพิ่นบ่จงเลยเพิ่นบอกตกตรงหลวงพ่อนี่ บอกเข่งจัดปัดได้ บ่บอกเล่นน้ำได้ ไม่ออกไปไปเทน้ำแข็งใส่กระติกเพิ่นกำลังซัมโมอยู่นะกำลังเทศ พี่นั่นว่าขึ้นจากหัวอยู่ ว่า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 อย่างคนเขียดนะ มันก็งวกเบิ่งข้าวหนึ่ง กลับมาบอกต่อนะ เทสองอีก เทสามเป็นจังไดเพิ่นว่า มันเป็นจังไดอยู่เนี่ย ว่าเทศเนี่ยนะมันน้ำแข็งเพิ่นมามาฟังเทศฟังธรรม ไปซะก่อนเพิ่นบอกไปนะบอกเพียงจัดวันบ่ยิ้มบ่หัวได้ มิดเลยเสียงเทศน้ำแข็งไม่ออกก็มิดบัดสนาเลย เออนี่จะเป็นธรรมแท้วะ ติ่งเลยไม่ไฟแกงยงยักเลย เอาบ่เกรงใจ มันสิเครียดที่สัก อีจังนึง แต่ยอมเพิ่นบ่ได้ดนนี่แหล้ว บ่ถือใจบ่ได้แล้วเถอะ ยำบ่มียำบ่มาก็บ่มาได้ทำมาก็ได้ เว้าถ่าก็บ่มา เว้าสุดไปเรื่อยสุด ก็เบิ่งใจเฮาหั่นล่ะ ฟังเทศน์ไปก็เบิ่งใจเฮาไปนำ จนได้เวลา แนวเนี่ยปฏิบัติไปนำเลย แต่มันมันอยากฟังแต่เนาะคันบ่มักกันเนาะ หาเรื่องปวดขี้ปวดเหี่ยวไปซะเลย <laughs> เหี่ยวไปเลย ใครก็ได้ว่า ไม่ออกผู้อื่นคือจังได้สินะ โอ้ยเนี่ยไปคุยไว้ไว้สมพ่อเด้อ อืมไปคุยไว้เราผิดหวังที่บ่แน่นอนเด้ ไปคุยบ่ได้เด้ ยังปีนึงได้อาจารย์พยายามบ้านเพิ่นไปทั้งชลบุรีปีนั้นโอซาเซิงเสา ไปบิณฑบาตโอ้อาจารย์อำเภอในตลาดเขาใส่บาตรดีเลยเพิ่นว่า ผมมาปีกายจนในเทจักเท่าไรเทื่อเพิ่นว่าเขาศรัทธาแห่งใดเพิ่นว่าตลาดเพิ่นว่า ไปบิณฑบาตตลาดต่อไป หาคนที่ใส่บาตรก็มีต้องเฮ็ดหน้าจ้อยอยู่ โอ้คือเป็นอย่างสี่เพิ่นว่า ไม่ได้โมปากหรอกยังมันยังอาย ไปนำกันตอนไปรับพระครูนะไปรับพัดยศ ก็เป็นจังได๋มื้อนั้นก็ได้ก็แปลกอยู่เด้เป็นน้ำคุยบ่ คุยบ่ได้ตัวนี่ว่า อืมจังแล้ว ก็สิเป็นน้ำพระไปหลายในมาจักมื้อนั้นมันมันหลายวัดมาปะทะกันก็มัน ทำบิณฑบาตหม้องเดียวกัน เราก็ได้ใส่ทั้งผู้ไปก่อน ไปทีหลังก็เลยบ่ได้ คุยบ่ได้ต้องหมดนี่ต้องเว้าอ่อนน้อมไว้เว้าน้อยไว้ แล้วส่วนคนก็ได้ ส่วนบ่เป็นก็ทุกข์เจ้าของนี่ขายหน้าไปโฆษณาแห่งหลายโพด ถึกถึกถึกมองมันบ่ตรงกับโฆษณาก็ เสียความรู้สึก คือกันแหละ เว้าน้อยไว้ เว้าต่ำไปซะก่อน อาจารย์มู่ไปเนาะคันเว้าต่ำไปเนาะ ก็ได้โฆษณาใหญ่เลย พอคือจังได๋ซั่นน่ะเพิ่นเทศฟังคือจังได๋คือกันอยู่ เนี่ย เป็นน้ำเฮาอืม
ที่เศร้าซื่อๆประมาณสามสิบนาที
อืม
โอ้ยความเว้าหลาย
ออนไลน์เอกลักษณ์เอตทัคคะ
มัน บิน
วัสบิน ก็หาผู้ใดยากได้บอกได้หลายนี่ก็ได้ อาตมายอมแล้ว ผมมาก็สร้างมันบ่ได้ บ่ได้มีคนฟัง
කතමේ චත්තාරෝ ඉද භික්ඛවේ භික්ඛු කායේ කායානුපස්සී විහෙරති. ආතාපි සම්පජානෝ සතිමා විනෙය්‍ය ලෝකේ අභිජ්ජා දෝමනස්සං.
เวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติ อาตาปิสัมปจานุสติมา วิเนยโลเก อภิญญาโดมนัสสัง